ถ้าบ้านทั้งหลังที่คุณอยู่มานาน กลับถูกโอนให้กิ๊กแบบไม่มีเหตุผล คุณจะทำยังไง แต่เรื่องของเธอไม่ใช่แค่นอกใจ เพราะใต้พื้นบ้าน ยังมีบางหย่อรอให้เธอรับผิดชอบสิ่งที่เธอซ่อนไว้ในคืนนั้น และเมื่อเธอก้าวจะออกจากประตู เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็น อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะต่อจากนี้ทุกลมหายใจของเธอ คือความลับที่พร้อมจะกลับมาหลอกหลอคุณด้วยเหมือนกัน เขาโอนบ้าทั้งหาให้กี่ ลมเยะพัดเฉือผิวฉัน เสียงกระดาษกึกกะดังบนโต๊ะไม้เก่า ฉันยืนนิ่ง มือสั่นระริเหมือนจะหลุดจากฝ่ามือ แสงแดดลอดผ้าใบประตูสว่างจ้าแทงต่อ เขายืนหะ รอยยิ้มแปลกๆตรงมุมปาก กลิ่นน้ำหอมผู้ชาที่ฉันไม่เคยรู้จักโชยมาแต่ปลายจมูก ฉันกลืนน้ำลาย ความเงียบในห้องนั่งเล่นหนักอื้อเหมือนก้อนหินวางบนอก เสียงนาฬิกาแขวะติ๊กติ๊กชัดจนเหมือนดังในหูข้า มันจบแล้วนะ เขาว่าเบาๆแต่คมเหมือนมีเฉือนผี เขาดันแฟ้มเอกสารมาให้ ปลายกระดาษเฉือนนี้ฉันจนแสบจี ดวงตาฉันพร่า ม่านตาสั่น แต่ฉันยังเห็นชื่อของผู้หญิงคนนั้น คนที่เขาบอกว่าแค่เพื่อ ลมหายใจฉันสะดุด พื้นห้องหมุนช้าๆ เหมือนทุกหย่อกำลังหลุดจากมือฉันทีละเล เสียงเขายังพูด แต่ฉันฟังไม่ออก มีเพียงเสียงหัวสระไอไม้ม้วนของใครบางคนในความทรงจำเกตดังซ้อนขึ้นมา เหมือนจะบอกให้ฉันรีออกไปก่อนทุกหย่อจะสายเกอ ฉันขยับเท้า ความเยะของกระเบื้องไหลผ่านฝาเทเหมือนน้ำแข็ง ประตูไม้เก่าอยู่ข้าหน้า มือฉันเอื้อมไปจับลูกบิที่สั่นไหวเหมือนใจฉัด ฉันสูดลมหายใจ ได้กลิ่นฝุ่ในห้อง ได้กลิ่นความทรงจำที่แตกเป ฉันผลักประตู เสียงกรอบแกรบเหมือนอะไรบางหย่อหักในใจ แสงข้างนอกส่องเข้ามาแรงจนตาฉันหลัด เท้าก้าวออกไป น้ำตารอบไหลซึมลงแก้ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก แล้วขณะฉันกำลังจะก้าวพ้นเงาบ้านหลังนั้น เสียงอะไรบางหยอดดังขึ้นจากข้าหลัง เสียงที่ทำให้สันหลัดฉันชัน และทำให้ฉันรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จาก เสียงนั้นมันเบา แต่คมจนเหมือนลูกเข้ามาในกระดูกสัตว์ เธอรู้อสรไม้มาลายยังไม่หมนะ น้ำเสียงเขาแปร่งเหมือนคนกลืนคำบางหย่อไม่ลง ฉันหยุด เท้าค้างอยู่ตรงเส้นแดดที่พาดบนพื้นปู ลมอุ่นๆจากข้างนอกตีกลางเข้ามา ปะทะแผ่นหลัดฉันจนรู้สึกหนาแน่ขึ้นทุกขณะ ฉันค่อยๆหันหลัด ห้องเงียบสนิท แสงส้มจากโคบนเพดานสั่นริ้วๆเหมือนใกล้ดับ เงาของเขายืดออกบนพื้น ยาวผิดรูป จนฉันรู้สึกหนาเยะวาบที่ท้ายทอ เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้า เสียงรองเอกระทบพื้นดังแกรบ ดวงตาเขามืดกว่าที่เคย เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้เปลือกตาลึก ถ้าเธอคิดว่าแค่นี้คือที่สุด เขายิก รอยยิกที่ตาไม่ยิกตาม เธอยังไม่รู้เรื่องของบ้านหลังนี้เลเดียว หัวใจฉันเต้นแรง แรงจนเสียงเลือดในหัดดังชัง อากาศในห้องเหมือนหนาเหนียวเหนอะ ฉันสูดลมหายใจแต่เหมือนหายใจไม่เต เขาก้มตัว หยิบซองเอกสารใต้โต๊ะขึ้นมา ซองสีซีดๆที่มุมฉีกเหมือนโดนข่วน เขาตบมันลงบนโต๊ะดังเครือ นี่คือเหตุที่ต้องรีโอนบ้า เสียงเขาหนัก ช้า แต่แทงเข้ามาในใจเหมือนก้อนไฟร้อ ฉันก้าวถอย แต่ส้นรองเอสะดุดกับพรมเก่าๆ ทำให้ฉันเซ มือคว้าอากาศที่ไหลหนีเหมือนทุกหย่อในชีวิตฉันตอนนี้ เขาเปิดซอง ค่อยๆดึงกระดาษสีหม่นออกมา กระดาษที่ขอบเปื้อนคราเหมือนถูกซ่อนไว้ในที่เปียกชื้นนานเกินไป กลิ่นอับโชยมาแต่ปลายจมูก ทำให้ฉันขนุก ลองดูสิ เขาเลื่อนกระดาษมาใกล้ ใกล้จนฉันเห็นรอยขีดเขียนที่ลบเลือนไม่หม และลายเส้เส้นหนึ่ง ที่ฉันไม่คิดว่าจะเห็นอยู่อีกครัด หัดฉันชาวาบ ขาแทบไม่รับน้ำหนัก เพราะลายเส้นั้น เป็นของคนที่ไม่ควรมีตัวต่ออยู่แล้วในโลกใบนี้ และทันใดนั้น แสงในห้องก็กระพริบ แรง จนเงาทั้งหลายพุ่งยาวเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ก่อนที่เสียงบางหย่อจะดังขึ้นใต้พื้น เสียงที่ทำให้ฉันฟรีซทั้งระ เหมือนโลกหยุดหมุนในชั่ววินาทีนะ เสียงใต้พื้นมันดัง ครือกอ เหมือนแผ่นไม้กำลังขยับตัวเอง ไม่ใช่เพราะลม ไม่ใช่เพราะบ้านเก่า แต่เหมือนมีอสรไม้มาลายเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่า ฉันยืนนิ่ง ปลายเท้าชา หัวใจเต้นแรงจนอกสั่น อากาศในห้องเริ่มเยะผิดปกติ เยะจนลมหายใจฉันกลายเป็นไอจางๆ เขามองฉัน ดวงตานั้นไม่วูบไหวเลย นิ่ง แหลม เหมือนคนที่รู้อสรไม้มาลายมากกว่า และรอให้ฉันรับรู้เอง เสียงขูดดังอีกครัด ค่อยๆ ช้าๆ เหมือนเล็บยาวๆกำลังไต่ใต้กระดานใหม่ทีละนี้ ฉันถอย สะโพกชนโต๊ะ แฟ้มเอกสารบนโต๊ะร่วงลงกระแทกพื้นดังแผ่ กระดาษปลิวกระจัดกระจาย รอยลายเซกบนกระดาษใบแรกพลิกขึ้น โชว์ให้เห็นชัดเจ ชื่อของคนคนนั้น คนที่ตา คนที่ฉันไปร่วมงานสอให้เมื่อต้นปี ชื่อที่ไม่ควรอยู่ในเอกสารโอนบ้า ชื่อที่ไม่ควรกลับมาหลอกหลอฉันในคืนนี้ ฉันกลืนน้ำลายไม่ลง ร่างกายหนักเหมือนถูกกดด้วยมือมองไม่เห็น เสียงใต้พื้นดังกว่าเดิม ดังเหมือนกำลังพยายามขึ้นมา เขายังยืนอยู่ที่เดิม แต่ริมฝีปากกระตุกยิกเล็กๆ ยิกที่เยะจนเหมือนมีควันเยะลอยจากปลายผิว เธอคิดว่าฉันอยากโอนบ้าให้ใครก็ได้เหรอ เขาพูดช้า เน้นคำ เหมือนทุกพยางค์ถูกขุดขึ้นมาจากที่ลึก มันขอให้ฉันทำ คำว่ามันทำฉันสั่นวูบ เหมือนเลือดในร่างหยุดไหลครึ่งวิ ก่อนที่ฉันจะทันถาม เสียงใต้พื้น ก็หยุดกระทันหัน เงียบสนิท สนิทจนหูฉันอื้อ และในเงียบนั้น แผ่นไม้ตรงกลางห้อง ค่อยๆโค้งขึ้น ช้า ช้า เหมือนมีอสรไม้มาลายกำลังกดดันจากข้างใน กลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นดินเปีย ลอยขึ้นมาแทรกปลายจมูกจนฉันต้องหายใจหัว ฉันยกมือขึ้นปิดปาก ร่างกายสั่นไม่หยุด สายตาจับจ้องไปยังแผ่นไม้ที่กำลังปริร้า แล้วเสี้ยนไม้ก็แตก แพละ เสียงดังเหมือนกระดูกหัก และบางอย่างที่ไม่ควรโผล่ออกมาจากใต้บ้านที่ฉันเคยอยู่ด้วยความรักและความทรงจำ มันค่อยๆดันตัวแทรกขึ้นมา เงานะสูง ผอม บิดเบีย จนฉันหายใจไม่ออก ฉันถอยจนหลังติดประตู มือคว้าลูกบิด แต่กลไกมันฝือ เหมือนไม่อยากให้ฉันหนี แสงไฟบนเพดานกระพริบแรง ฉันมองเห็นเงานั้นชัดขึ้นทีละเล แล้วมันก็เงยหน้าขึ้น เผยลักษณะบางอย่างที่ทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เพราะใบหน้านั้น มีรอยแผล รอยขีด และเครื่องหมายเดียวกับคนคนนั้น คนที่ฉันรัก คนที่จากไปแล้ว คนที่ไม่ควรกลับมาอยู่ใต้บ้านหลังเดิมนี้อีก และในจังหวะที่มันลือตา เสียงของเขาคนที่ยืนอยู่ข้างหลังฉัน กระซิบเบาๆแต่ชัดเจนข้างหู มันยังโกรธเธออยู่ ลมหายใจฉันสะดุด เหมือนอากาศถูกดึงออกจากห่อ ผิวกายเยะเสียดเหมือนน้ำแข็งแต่ลึกถึงกระดู เงานั้นยืดตัวขึ้น ช้า แขนยาวผิดรูป ปลายเล็บบิกงอเหมือนงาแตก มันขยับศีรษะ เสียงกรอบกรอบเหมือนคอหักกำลังกลับที่เดิม ตาของมันลือกว้าง ขาวขุ่น เหมือนดวงตาที่ฉันเคยมองเห็นครั้งสุดท้ายบนเตียงสระ ดวงตาที่ฉันไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก ไม่คิดแม้แต่น้อย ฉันสั่น ฝ่ามือเยะ เหงื่อไหลซึมตามไรผมจนเหมือนละอองฝนเยะตกอยู่บนหน้าผา มันเอียงคอ เงานั้นสั่นริ้วๆตามจังหวะไฟกระพริบ เหมือนกำลังฟังเสียงเต้นหัวใจฉัน เหมือนกำลังกินความกลัวของฉันด้วยสายตานั้น ฉันกระชากลูกบิก แต่ประตูยังไม่ขยับ เหมือนใครบางหย่อจับมันไว้จากข้าใน หรือไม่ก็อะไรบางหย่อ เสียงเขาผู้ชายที่เคยเป็นชีวิตของฉัน ดังขึ้นอีกครัด แผ่วเบา แต่คมเหมือนลมกรดตัดแก้ มันไม่ยอมไปถ้ายังไม่ใดของที่มันโต้ ฉันหันขวับ หัวใจเต้นจนเจ็บ เจ็บเหมือนจะฉีกอกให้เปิด ของอสรไม้มาลาย เสียงฉันสั่นเหมือนเด็กหลงทางในป่ามือ เขาไม่ตอบ แต่ยิ ยิแบบที่ริมฝีปากยก แต่ดวงตากลับว่างเป ว่างจนฉันไม่มั่นใจว่าเขายังเป็นคนเดิมอยู่หรือไม่ แผ่นไม้ใต้เท้าฉันสั่น แรงขึ้น แรงจนฉันแทบทรงตัวไม่อยู่ เงานั้นยกแขน เล็บชี้มาที่อกฉัน ช้า ช้า เหมือนรู้ว่าแต่ละนี้ที่มันเคลื่อนทำให้ความกลัวฉันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ปลายเล็บเกือบแตะแสงไฟ และทันใดนั้น กลิ่นหนึ่งก็ลอยขึ้นมา กลิ่นคุไม่เบาๆ กลิ่นที่ฉันจำได้ดีเกิดไป กลิ่นซึ่งอบอวลอยู่ในวันเกิดเหตุ วันที่เขาจากไป วันที่ฉันร้องไห้จนลืมกลิ่นผิดของเขา แต่ไม่เคยลืม กลิ่นคุไม่นั่นเลย เงานั้นก้มหน้า ร่างสั่นเหมือนกำลังเกรี้ย เสียงหายใจของมันหนัก ชื้น เหมือนลมหายในความตาเดิมนั้นกำลังกลับมา เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉัน ไหล่เขาแทบชนหลังฉัน ลมหายใจอุ่นจัดของเขาเป่าลงต้นคอจนฉันสะดุ้ง มันอยากรู้ว่าเธอจำได้มะว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น โลกหมุน ภาพในหัวฉันสั่น เหมือนความทรงจำถูกกระชากกลับมา ที่ละเล ทีละเสี้ย และในจังหวะที่เงานะเงยหน้าขึ้นอีกครัด ดวงตาขุ่นขาวคู่นั้น จ้องฉันตรงๆ ความทรงจำหนึ่ง ที่ฉันพยายามฝัดลึกจนลืมไปแล้ว แล่นกลับมาเหมือนฟ้าผ่า ภาพฉัน มือฉัน ทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรทำ ที่ฉันบอกตัวเองมาตลอดว่าอุบัติเหตุ และเงานะ ที่กำลังเอื้อมมาหาฉันตอนนี้ อาจไม่ใช่แค่วิญญา มันอาจกำลัง เรียกร้อง ความจริงที่ฉันซ่อนไว้มาแต่คืนนั้น ภาพนะแล่นวาบ เหมือนมีใครเปิดฉากเก่าในหัวฉันแบบห้วนๆ เสียงหายใจหนักของฉันในคืนนั้น เสียงแก้วตกพื้น เสียงร้องที่แผ่วจนแทบไม่ใช่มนุษย์ ฉันกระพริบตาถี่ ร่างสั่นจนฟันกระทอ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันได้กลิ่นคุไม่แรงขึ้น กลิ่นเดียวกับเสือของเขา ที่ฉันเผาทิ้งคืนนั้น ไม่ใช่อุบัติเหตุใช่มะ เสียงเขาคนที่ยังยืนซ้อนอยู่ด้านหลังฉันกระซิบ คม เย เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ว หัวฉันเหมือนถูกบีบ เสี้ยนความจำผุดขึ้นอีกช่อ ฉันเห็นตัวเองผลัก แรงกว่าที่ตั้งใจ ได้ยินเสียงหัดกระแทกขอบโต๊ะ เลือดซึม หายใจขาดหัว ใจฉันแทบหยุดเต้น ไม่ฉันไม่ได้ คำแก้ตัวของฉันสั่นจนฟังแทบไม่ออก เงานั้นผงกหัวช้าๆ เหมือนกำลังยือคำว่าโกหกออกมาจากลมหายใจมันเอง เล็บมันลากผ่านพื้นไม้ เสียงขูดนั้นพุ่งเข้าหูฉันเหมือนเข็มเยะ ฉันหันกลับไปมองผู้ชายคนเดิม คนที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนหรืออสรไม้มาลายอีกแล้ว ดวงตาเขามืดสนิท เหมือนหลุมที่มองเข้าไปลึกแค่ไหนก็ไม่เจอทางออก มันไม่อยากของคืนเขาพูด มันอยากความจริงจากเทก่อน ฉันหอบ หัวหมุน โลกทั้งห้องสั่นเหมือนจะหลุบ และตอนที่ฉันกำลังจะร้อง เงานั้นก็ยื่นมือ เล็บแทบจะแตะอกฉัน เหมือนต้องการควักบางหย่อออกมาดูให้เหตุ ในจังหวะนั้นเอง พื้นไม้ใต้เท้าฉันขยับ แผ่นไม้ดีดขึ้น เหมือนมีแรงอีกแรงหนึ่งดันจากข้าล่า บางหย่อ บางเงาที่เล็กกว่า แต่รูปทรงคุ้นเกิดไป ค่อยๆโผล่ตามขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ฉันเบิกตากว้าง หัวใจหล่นวูบ เพราะเงาที่สองนั้น ไม่ใช่ของเขา มันเป็น เด็ก เด็กที่ฉันไม่เคยยอมรับว่ามีอยู่จริงในคืนนั้น เด็กนั้น รูปร่างบาง ศีรษะต่ำ เงาสั่นริ้วเหมือนถูกฉีกออกจากความมือด้านล่า มันเงยหน้า ช้า เหมือนคออ่อนจนต้องใช้แรงมากเกิน ดวงตากลวงลึก ลึกจนฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในหลุมมืดของมัน ฉันก้าวถอย ขาไร้แรงเหมือนสาหัส เสียงเต้นหัวใจดังในหูจนโลกรอบตัวเบล เด็กนั้นยื่นมือเล็กๆออกมา นี้ยาวผิดรูป ผิวด้านเหมือนโดนความร้อนกินไปครึ่ง มันชี้มาที่ฉัน ตรงที่เดอ ตรงตำแหน่งเดียวกับที่เลือดเคยหยดในคืนนั้น ฉันส่ายหน้า ปากพึมพำคำว่า ไม่ แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิ ผู้ชายข้างหลังฉันยิ ยิที่เหมือนรอยปริของหน้ากา เธอจำได้แล้วใช่มะ ภาพในหัวฉันวาบขึ้นอีกครั้ง ภาพเด็ก ร้อง กอดขาของเขา ฉันผลัก แรง แรงเกินไป แล้วทุกหย่อก็เร็ว เร็วจนฉันไม่อยากจำ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งสระไอไม้ม้วน เสียงฉันขาดฮวกเหมือนลมหายใจโดนบีบ เด็กนั้นก้าวเข้ามา เล็บลากพื้นไม้เป็นทางยาว เสียงขูดนั้นดังขึ้น คมขึ้น เหมือนมันกำลังเขี่ยประโยคบางหย่อไว้ใต้บ้านหลังนี้ ฉันพยายามหมุนลูกบิด มือสั่นจนเกือบหลุด แต่ประตูยังไม่ขยับ เหมือนถูกล็อกจากข้างในด้วยมือที่ไม่ใช่มนุษย์ ผู้ชายคนนั้นก้มลง ใบหน้าเขาเฉียดแก้มฉัน ลมหายใจเยะเยียบเหมือนลมที่พัดจากหลุบฝัด มันถามว่าเธอจะพูดความจริมะ ฉันมองเด็ก มันจ้องฉัน ไม่กระพริบ ในดวงตากลวงลึกเหมือนมีประกายบางหย่อ ประกายของคำถาม และความเจกที่ฉันเป็นคนสร้าง ฉันหายใจติดขัด คอแห้งผาก หัวใจเต้นจนเจ็บเหมือนจะขาดแยะ แล้วเงาแรก เงาของเขา ชายที่ฉันผลักในคืนนั้น ก้มลง มือยาวๆของมันเอื้อมมาจากด้านข้างใน ปลายเล็บเฉียดผิวฉัน เยะจนเหมือนน้ำแข็งเสียดผ่านกระดูก มันอ้าปาก ช้า ช้า จนฉันได้เห็นช่องว่างดำสนิทข้างใน ก่อนที่เสียงแหบแตกเหมือนคอไหมจะหลุดออกมาเป็นคำหนึ่งเดียว คำที่ฉันไม่อยากได้ยิอีกเลยในชีวิต ทำไม ประตูหลังฉันสั่น เหมือนมันจะเปิด หรือเหมือนบางหย่อกำลังเข้ามาเพิ่มอีก และในจังหวะที่ฉันหันไปดูประตู เสียงจากใต้พื้น ดังขึ้นอีกครัด ดังจนโลกทั้งห้องสะเทือ เหมือนยังมีใครอีกคน ที่กำลังจะขึ้นมา เสียงใต้พื้นดัง ครือกอ ครั้งสุดท้าย แรง หนัก เหมือนลมหายใจสุดปลายของบ้านทั้งหลัด ฉันยืนนิ่ง กลางห้องที่เต็มไปด้วยเงาบิกงอ ตาเด็กคู่นั้น ตาเขา และเงาที่กำลังจะขึ้นมาตามหลังพวกมัน หัวใจฉันเต้นรัว แต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกแล มันคือความเหนื่อย ความล้า และความจริงที่ฉันเก็บซ่อนไว้จนเน่าเป ฉันสูดลมหายใจ ลมหายใจที่แสบอกเหมือนกลืนเท่าไฟ แต่กลับทำให้หัวฉันนิ่งขึ้นครั้งแรกในคืนยา ฉันก้มหน้า เสียงของตัวเองสั่น แต่ชัดเจ ฉันทำจริง เงานั้นหยุด เล็บที่กำลังจะคว้าอกฉันค้างกลางอากาศ เด็กนั้นนิ่ง ดวงตากลวงลึกเหมือนสั่นริ้วเล็กๆ เหมือนกำลังฟังทุกคำที่ฉันพยายามพูดออกมา ฉันไม่ตั้งใจ แต่มันก็เกิดขึ้น เพราะความโกรธของฉัน เพราะฉันไม่ควรผลักเขา ไม่ควรตะโกน ไม่ควรทำทุกอย่างที่ทำให้คืนนั้นกลายเป็นคืนสุดท้ายของพวกเธอ น้ำตารอบไหลลงแก้ แต่คราวนี้ ฉันไม่ยกมือขึ้นเช็ด เพราะฉันต้องปล่อยมันไหล เหมือนปล่อยความผิดทั้งหมดที่ฉันกดทับไว้ เสียงใต้พื้นหยุดกระทันหัน เหมือนทุกแรงโกรธ ทุกแรงเรียกร้อง ถูกหยุดด้วยคำหนึ่งที่ฉันไม่เคยกล้าพูด ขอโทษ ฉันขอโทษ ลมห้องอุ่นขึ้น ไฟบนเพดานหยุดกระพริบ เงาของเขา เริ่มถอย ช้า เหมือนละลายกลับสู่ความมือที่มันมาจา เด็กนั้นก้มหน้า ปลายนี้วางลงบนพื้นไม้เบาๆ เสียงเหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน แต่ไม่ได้น่ากลัวอีกแล ผู้ชายที่ยืนข้างหลังฉัน ยิเศร้า ยิครั้งสุดท้าย ก่อนร่างเขาจะซีดจาง พร่า เหมือนละอองหมอกถูกแสงเช้าพัดออกไป มันให้อภัยเธอ เสียงเขาดังขึ้นครั้งสุดท้าย แผ่ว อุ่น เหมือนตอนที่เขายังเป็นคนเดิม แล้วเงาทั้งหมด ทั้งเขา ทั้งเด็ก ทั้งเงาที่ไม่ทันขึ้นมาจากใต้พื้น สลายไป เหมือนฝุ่นเก่าๆถูกปัดออกจากหน้าต่าง ความเงียบเข้ามาแทน เงียบสนิท จนฉันได้ยินเสียงเต้นหัวใจตัวเองชัดเจน ฉันยืนอยู่คนเดนี กลางบ้านที่เคยเป็นทั้งความรัก และบาดแผล มือฉันวางบนลูกบิด ประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย เหมือนไม่เคยถูกขอวอไว้ ลมเช้า อบอุ่น พัดเข้ามาแตะแก้ฉัน ฉันก้าวออกไป เบา โล่ง เหมือนวางน้ำหนักทั้งหมดไว้ในบ้านหลัดนั้น ฉันปิดประตู ไม่หันกลับ ปล่อยทุกอย่างไว้ รวมทั้งตัวฉันในคืนเดอ และเดินออกไป เพื่อใช้ชีวิตที่เหลือ แบบที่ไม่ต้องหนี ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องโกหกตัวเองอีกต่อ จบ